นะครับขอกลับสวัสดีครับผมใน fight แรกครับระหว่าง PK เป็นสีดำครับส่วนดูไบเป็นสีแดงครับใน fight แรกครับ25 fight ต่อ PK นะครับเป็นสีดำครับ
ส่วนของ
เราง่ายๆเรามาดูว่านะครับศึกเชิงนี้25อาวุธนะครับเต็ม limit ครับผมนะครับ เรามาดูว่าเชิงใครสวยกว่าครับ มดแดงหรือมดดำมดดำก็คือแบบ PK นะส่วนไอ้มดแดงก็คือดูไบครับผมนะครับเรามารอดูกัน fight นี้ครับตรงนี้ผม กำลังลื่นด้วยครับ ตอนนี้จังหวะนี้นัวแล้วนะครับ PK ใส่ดูไบ PK ใส่ดูไบเรียบร้อยหรือเปล่า 2-1 2-1 เรียบร้อยหรือเปล่า นึกว่าจะเรียบร้อยครับโดนตัดหนึ่งทีครับโอ้โห โอ้โห PK ไล่จี้ครับของดูไบนะตอนนี้ครับ
เรียบร้อยครับ
โอ้โหคุณแรกครับดูไบล่วงเรียบร้อยครับโดน PK ตัดไปครับจังหวะเมื่อกี้ บอกแล้วเหยียบทำเสือไม่ได้ครับตอนนี้โอ้โหบอกเลยเหยียบปากเสือไม่ได้ครับนะ ในไฟแรกก็เดือดเอาเดือดจริงๆครับ เรามาดูกันต่อว่านะครับใครจะล่วงต่อครับ จับตาดูไม่ทันครับ บอกเลยว่า กำลังหาแบบที่เดือดๆให้ดูครับเอาละเอาละจังหวะนี้ไม้เรียวไม้เรียวโดนคาตานะโดนไม้เรียวโดนคาตานะ วิ่งวิ่งไหวหรือเปล่าไม่ไหวไม่ไหวคาตานะไล่บี้คาตานะไล่บี้แล้วจังหวะนี้ คาตานะบอกกูยังเอาไม่สุดนะเครื่องยังไม่ติดนะคาตานะบอกนะของพีเคเรียบร้อยไปหนึ่งทีจะล่วงหรือเปล่าถ้าคณะ โอ้โหคาตานะตายนี่จบเลยนะครับของพีเคนะครับ โอ้โห ไม่ save เลยครับคาตานะไม่ save เลยครับจี้อย่างเดียวคาตานะไม่ save เลยนะครับ เอาละเอาละใครจะล่วงใครจะล่วง มันต้องเก็บตัวใหญ่ก่อนเลยเก็บตัวใหญ่ก่อนนะครับคาตานะเนี่ยเก็บตัวใหญ่ก่อนเลยบี้เลยบี้เลยจังหวะนี้ เล่นเชิงกันก่อนครับ โอ้โหนี่ข้างหลังนูเนียกันเกินครับผมนะครับบ้านแตกหรือเปล่าจังหวะนี้ครับผม จี้จัดจัดจี้จัดจัดเอาละเอาละนะครับ เอาละงานนี้ถ้าลงไปทำโมนาตายหลายศพเลยนะเรียบร้อยครับ บอกแล้วอย่าลงทำโมนาตายไปสองครับจังหวะเมื่อกี้สวยๆครับแม่พีเค เก็บไฮไลท์ช็อตดีๆเลยครับจังหวะนี้เอาและจังหวะนี้เป็นไงครับไม้เบสกับไม้เบสครับตีตีตีใครจะล่วงใครจะล่วงพีเคจะล่วงหรือดูไบจะล่วงเอาละเอาละซัดกันนู่นเนี่ยนู่นเนี่ยแล้วจังหวะนี้เอาใส่กันไปใส่กันไปตรงแรกดูไบก็ยังเหลือหลายคนนะเอาละจังหวะนี้ครับผม ช็อตสวยๆจากพีเคครับแม่ โอ้โหไฮไลท์ปินกราฟครับผมนะครับเอา โดนจุบหลอกหนึ่งโดนเรียบร้อยครับแม่ดูไบล่วงครับแม่ จี๊ดจ๊าดเหลือเกินครับคู่นี้เอาละดูไบเหลือไม่กี่คนเลยครับในไฟแรกครับ จะหมดหรือจะเกลี้ยงครับ นอนก่อนคอยนานครับผมนอนก่อนคอยนานครับไปครับแน่ โอ้ย เอาแล้วว่าจังหวะงานนี้ เป็นยังไงไม่รู้ PK ไล่ตามอยู่ติดคิดเรียบร้อยครับโดนไบเวทหนามครับ โอ้โหเวทหนามอำมหิตครับผมนะครับเอาแล้วจังหวะนี้ถือว่ายังดีไถไปจังหวะนี้มีตัวเลือกที่ตัวเดียวครับโอ้โห แหม่คู่นี้คือใครนะครับแหม่ สเต็ปการเล่นไม่ใช่ง่ายเลยครับนะPK ต้องหวั่นกันบ้างแหละจังหวะนี้ PK ต้องหวั่นกันบ้างเลยผมบอกเลยจังหวะนี้ไฮไลท์ก่อนไฮไลท์ก่อนจังหวะนี้ดูไฮไลท์ก่อนครับโอ้โห PK ต้องหวั่นกันบ้างแหละนะครับเจอคนนี้ครับนะดูนะฮะเอาแล้วจะเก็บเรียบร้อยครับ จังหวะเสียจังหวะโอกาสพอดีครับนะครับเอาละเหลือ2ครับเหลือ2ต่อ10อ่ะจะไหวหรือเปล่านะครับ เอาไฮไลท์ก็ยังดีเอาไฮไลท์ก็ยังดีไม่ได้ครับแม่ไม่เป็นหนามเสยกลับก่อนครับจังหวะนี้โอ้โห ยังไงเอ่ย10 ลุม 1 10 ลุม 1 10 ลุม 1โดนกันเองโดนกันเองใครจะล่วงครับดูใบล่วงเรียบร้อยครับโอ้โหเช็คทรัพยากรคนก่อนครับก่อน PK ไฟแรกเหลือกี่คนครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3โอ้โหเกือบ20คนครับ โอ้โหเหลือตัดไปประมาณอีก5 6 คน7 คนนะของ PK ที่ล่วงไปครับโอ้โหนอกนั้นยืนหมดเลยนะในไฟแรกครับผมโอ้